กรี๊ดสนั่นลั่นฮอลล์เก็บตกภาพบรรยากาศความประทับใจในงาน festival สุดยิ่งใหญ่ Viu Scream Dates เทศกาลงานกรี๊ดรวมแฟนมีตติ้งแห่งชาติ กับทัพศิลปินชื่อดังทั้งเกาหลีและไทยกว่า สามสิบ ชีวิต ที่มาเสิร์ฟความฟินให้แฟนคลับกันแบบจัดเต็ม ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงาน festival สุดยิ่งใหญ่จากวิวผู้ให้บริการวิดีโอสตรีมมิ่งแบบ โอ ที ที Over the Top ระดับภูมิภาคจากกลุ่มบริษัท พี ซี ซี ดับเบิลยู Media ที่ล่าสุดได้จัดงาน festival Viu Scream Dates เทศกาลงานกรี๊ดรวมแฟนมีตติ้งแห่งชาติ ที่รวมเหล่าศิลปินและนักแสดงจากทั้งฝั่งเกาหลีและไทย เอาไว้ในงานเดียว เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจ พร้อมเสียงกรี๊ดจากเหล่าแฟนคลับได้อย่างท่วมท้น เมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยงานนี้ได้ขนทัพทั้งศิลปินเกาหลีและไทยชื่อดังมากกว่า สามสิบ ชีวิต ให้เหล่าแฟนคลับได้ฟินเต็มอิ่มกันตลอด เก้า ชั่วโมงเต็ม เริ่มต้นความสนุกโชว์ของศิลปินไทย T-Pop คลื่นลูกใหม่อย่างวง โฟร์ mix ที่เปิดเวทีด้วยการแสดงร้องเต้นให้ทุกคนได้โยกตามกันอย่างสนุกสนาน ต่อมาศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปวง โฟร์ อี วี และบอยกรุ๊ปอย่าง ATLAS ที่เตรียมโชว์กันมาอย่างจัดเต็มทั้ง performance การร้องการเต้น entertain ผู้ชมในฮอลล์และเซอร์ไพรส์สุดพิเศษทั้งสองวง แสดงร่วมกันในเพลง Ooh La La และ Mayday Mayday เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับดังสนั่นฮอลล์กันเลยทีเดียว ต่อด้วยความสนุกจากคอนเสิร์ตของทัพศิลปินและนักแสดงดาวรุ่งจาก GMMTV ไม่ว่าจะเป็นสี่หนุ่มสุดหล่อจากซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว Boys Over Flowers ทั้งไบร์ท วชิรวิชญ์ วิน เมธวิน ดิว จิรวัฒน์ และนานิ ฮิรันกฤต กับไฮไลท์การโชว์ร้องเพลง Shooting Star ที่ขโมยหัวใจสาวๆทั้งฮอลล์ได้อย่างอยู่หมัด ถัดมาที่วงเกิร์ลกรุ๊ปสุดแซ่บอย่างซิสซี่ ที่พูดได้เลยว่าเอาอยู่ทุกการแสดงพร้อมโชว์พิเศษกับบอยกรุ๊ปน้องใหม่วง แอล วาย เค เอ็น กับเพลงยอดนิยมเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหม Love Score นอกจากนี้สาววายยังได้ฟินไปกับนักแสดงคู่จิ้นชื่อดัง ทั้งเตตะวัน นิวทิติภูมิ ออฟจุมพล กันอรรถพันธ์ และฟลุกณทัศน์ที่มาเสิร์ฟความฟินกันอย่างใกล้ชิด อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้ที่ทำให้แฟนคลับชาวไทย กรี๊ดกันคอแตกคือ แฟนมีตติ้งสุด exclusive จากสองนักแสดงหนุ่มชื่อดังประเทศเกาหลีใต้ ลยออุน ดาวรุ่งจากซีรีส์เรื่อง สิบแปด Again The Secret Romantic Guest House และ Twirling Watermelon ที่มาพร้อมรอยยิ้มกระชากใจ และความน่ารักที่ตกแฟนคลับชาวไทยกลับเกาหลีใต้ไปเป็นที่เรียบร้อย ปิดท้ายที่แฟนมิทติ้งของนักแสดงหนุ่มระดับตำนานจูวอน ที่นอกจากจะเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทแล้ว ฝีไม้ลายมือการร้องเพลงก็ไม่เป็นสองรองใคร ซึ่งงานนี้แฟนคลับชาวไทยก็ขอจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้กับหนุ่มจูวอนอีกด้วย เรียกได้ว่าอบอวลไปด้วยความประทับใจและอิ่มเอม ทั้งศิลปินและแฟนคลับกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ภายในงานยังมีโซนกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย อาทิ นิทรรศการแฟนอาร์ตจากเหล่าแฟนคลับ ที่จะถูกนำมาจัดแสดงในงาน กิจกรรม fan activity ร่วมกันกับหลายศิลปิน โซนพิเศษสำหรับสมาชิกวิวพรีเมียม และอีกมากมาย